พนมมือกันไว้ เพื่อนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของพวกเราชาวพุทธทุกคนนะครับ พันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ท่านสจนะเป็นประธาน นำ ญาติโยม ชุมชนต่างๆทั้ง7ชุมชนกับ1อบต.นะมา ร่วมถวายเทียนพรรษา ให้กับวัดในไร่ ในปีนี้ รู้สึกว่าคึกคักนะเป็นกรณีพิเศษนะโยมนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะ สิ่งที่บูชาพระเนี่ย ชาวพุทธเราจะนำมา3อย่าง อันนี้เอาความรู้สักนิดหนึ่งนะก่อนที่จะถวายเทียน หนึ่งก็คือธูป ธูปก็ต้อง3ก้านนะโยมนะ เทียนก็ต้อง2เล่มนะ ดอกไม้ก็ต้องหลากสี โยมต้นเทียนสังเกตดูนะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวหลากสี สิ่งที่บูชาของชาวพุทธก็คือธูป3ก้าน ธูปนี้เอาไว้บูชาพระพุทธเจ้า เอาไว้บูชาพระคุณพระพุทธเจ้า3ประการ ก็คือ1พระปัญญาธิคุณ 2พระมหากรุณาธิคุณ 3พระวิสุทธิคุณ บูชาจุดธูป3ก้าน บูชาพระพุทธเจ้า ส่วนเทียนถวาย2เล่ม เพื่อบูชาพระธรรมกับพระวินัยนะโยมนะ เทียนเนี่ยเป็น สัญลักษณ์ของความสว่าง โยมสจจุดสว่างทันที เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ธรรมกับวินัยเป็นเครื่องหมายของปัญญา นะธูป เป็นเครื่องหมายของกลิ่นหอมของพระปัญญาคุณวิสุทธิคุณ และก็มหากรุณาธิคุณนะ ส่วนดอกไม้ เอาไว้บูชาพระสงฆ์หลากสี พระสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะโยมนะ มาจากหลายครอบครัว หลายอาชีพ นะถ้าเป็นสมัยครั้งพุทธกาลก็เรียกว่า มาจากหลายวรรณะ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร มาบวชในพระธรรมวินัยเดียวกัน มาหล่อหลอม ด้วยพระธรรมวินัยเหมือนเอาดอกไม้เอามาจัดแจกันเนี่ยโยมจัดสวยใช่ไหมนะ เอาสี ดอกไม้สีเหลืองบ้างสีแดงบ้าง เอามาประดับ เอาต้นนี้มาเอาต้นโน้นมามาประดับตกแต่งอยู่ในกรอบ ในแจกัน ในโต๊ะหมู่เนี่ยมันเกิดความสวยงามเปรียบเสมือนพระสงฆ์ที่มาจากหลายครอบครัว หลายวรรณะหลายอาชีพหลายที่มา มาอยู่ในพระธรรมวินัยเดียวกัน ปฏิบัติเหมือนกันเกิดความสวยงามขึ้นมา ฉะนั้นเวลา ญาติโยมถวายเนี่ยมันมีความหมาย ถวายเทียน สองเล่ม หมายถึงว่าได้ ถวาย บูชาพระธรรมกับพระวินัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง วัสสกตัง ปะทีปัง ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนประจำพรรษา พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เทียนประจำพรรษา พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไว้เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีบิดาและมารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวลงนะลงไปรับประเคนโยม กินาเยตาตาอนุโม ทันติวยาวาจังกโรติวานั นาทากินาโอ นาเตปิปัญญาสภะกิโนตัสมาทาเทอปติวานาเจตายาทาทินามหา ญาณิปนาโลกัสมิงปฏิทาโหติป นินันติ